ทุกคนแรมือนี้อากแต่กับไมเฮียนวิชาภาษาลาวในมื้อวันอาทิตย์แบบนี้เนาะเป็นมื้อพักผ่อนมื้อสุดท้ายของอาทิตย์แล้วแล่หัวบทของเฮาในมื้อนี้ก็คือการผสมพยัญนสนะกับสาระอัดซึ่งเป็นสาระที่มีตัวสะกดเป็นด o เด็กและเป็นสระเสียงสั้นแต่เป็นสระที่เฮาค่อนข้างได้ใ้หลายเนาะ และหวังว่าน้องๆนักเรียนแต่ละคนจะตั้งใจเรียนนะมาจา่าในคลิปนี้เนาะ,ะต่ก่อนอื่นอนที่จะเข้าสูบทเรียนกน็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามสาหรับน้องใดที่ยังบ่ได้ติดตามอาจารย์เนาะเพื่อจะบได้พลาดบทเรียนดีๆแบบนี้อีกต่อไปแต่สาหรับน้องใดที่ร้อถ่าบทเรียนอย่างอื่นเนาะอาจารย์จะพยายามที่จะเหตให้อยู่เนาะแต่ว่าชว่างมีเวียกหลายแห่งเหตอย่างกับว่าเนาะเพียงแต่อัดคลิปแต่ละมื้อกับคอนข้างว่ามีเวลาน่อยแห่งอาจารย์่ะ แทบจะได้นอน12โมงกันคืนในทุกๆเมื่อแล้วเนาะแต่หวังว่าน้องๆในแกนแต่ละคนจะยังรอท่ากันอยู่และยังกดติดตามอาจารย์อยู่เนาะหวังว่าจะวัดทิ่มบ่ปลาอาจารย์เ่ออันแรกเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาห้ามาเข้าสูบทเทียนน้ำกันเลยก่ออัพ กัดคออัดกัดขออัดขัดคออัดขัดคออัดขัดคออัดขัดงออัดงัดงออัดงัดจ่ออัดจัด จอักจั�สอ so ักสัตสอักสัตสอัก и ั а สออัดสั b i อักอั t ยอ htt kommer phis อัก ดออัดดัต่ออัดตัดต่ออัดตัดถออัดทัดถออัดทัดออัดทัดทออัดทัดนออัดนัด นออัดนัดบออัดบัดบออัดบัดโตอัดปัดโตอัดพัดผออัดพัดผออัดพัดฝออัดฟัด ฝออัดฟัดพออัดผัดพออัดผัดฝออัดฟัดฝออัดฟัดมออัดมัดมออัดมัดหยออัดยัดหย อัดยัดรออัดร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 ัดวออัดวัดวออัดวัดหออัดหัดหอ หักออัอดอัดอัดหออัดหัดหออัดหัดออัดหัดหออัดัดออัดัดหออัดหัด ห, nat, ห, nat, หมออัดนัดหมออัดนัดหมออัดมัดหมออัดมัดหลออัดรัดหลออัดรัดหวออัดวัดหวออัดวัดก่ออัด กัดออัดคัดคออัดขัดงออัดงัดจออัดจัดสออัดสัดสออัดสัดงออัดงัดดออัดดัดต่ออัดตัดถออัดทัดทออัดทัดงออัดนัด บออัดบัดปออัดปัดผออัดพัดออัดฟัดพออัดพัดฟอัดฟัดมออัดมัดยออัดยัดรออัดรัดลออัดรัดวออัดวัดหออัดัดออัอัด ออัดหัดหออัดงัดหออัดยัดหอดดอัดนัดหมออัดมัดหลออัดลัดวออัดวัดและบทเรียนของเฮาสำหรับสระอัดในมื้อนี้ก็บจบเพียงเท่านี้เนาะเป็นจังไนนงน้องๆแต่ละคนสามารถอ่านตามอาจารย์ได้บ่เสียงวิดีโอนี้ก็อาจจะค่อนข้างบค่ค่อยชัดเจนกันไไหน่อเนาะเพราะว่า ไม้ที่อาจารย์ใช้ปัจจุบันนี้ยังเป็นไม้เกาที่ใช้มาแต่โดดเนาะและหมดเดือนนี้เนาะจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนในการเฮ็ดคิววิดีโอนี้เนาะขึ่นก,ก็จะซื้อไม้ใหม่มาให้และหว,วังว่าหลังจากที่หอใช้ไม้ใหม่แล้วเสียงวิด,ดีโอฮาจะดีขึ้นและก็เป็นการตอบแทนผู้ ที่สนับสนุนนี้นอกกว่างว่าน้องๆรละเรียนแต่ละคนจะกดติดตามอาจารย์ให้กูติดตามให้ห้อท่าพันคนเนาะเพื่อนจะได้สนับสนุนเขาแบบนี้ต่อ,ตอไปและเมืเ่อแค่ของเขาในวันนี้จะจบพิมพานนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามอาจารย์เด้ขอขอบใจ